มากๆค่ะ แล้วก็ยิ่งวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนก็ได้มีโชว์พิเศษให้กับงานนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไงโชว์มันจะเป็นยังไงเราจะมีอะไรได้ เซอร์ไพรส์คนชมไหมคะ
อยากให้เราติดตามค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะชอบกัน
แล้วได้เดินดูบรรยากาศบ้างยังอะไรบูธต่างๆแบรนด์ต่างๆเป็นยังไงบ้าง
แต่เมื่อกี้ระหว่างทางที่เดินมาก็เห็นแบบว่าเยอะแยะมากมายใช่ค่ะ
น่าช้อปปิ้งมาก
ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ beauty brand เลยเนาะก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับทุกๆคนมากๆค่ะ
อะไร
ลุก
อะไรนะคะ
วันนี้ลุกเป็นไง
ลุกเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ลุคใช่ไหมคะ ถ้าส่วนตัวหนูก็จะเป็นวันนี้จะออกฝอนิดนึงค่ะเป็นแบบว่า ดิว่าสาวค่ะเพราะวันนี้ต้องร้องเพลงเพลงหนึ่ง
อ่
อ่
ที่ใช้
า
า
พลัง
อันนี้แหละเซอร์ไพรส์ของจริง
มากๆค่ะ
ก็คือเป็นการโชว์ร่วมกันเลยใช่ไหม
เราแยก
หรือว่าแยก
แยกค่ะแยกแยก
แยกโชว์กันค่ะ
ใช่
อ่ะแล้วลุคของ PiXXiE ล่ะคะวันนี้เป็นยังไงของเรา
เรามาแนวธีมสีดำ
เออ
ใช่ค่ะ เป็นธีมสีดำ
ไม่
แล้ว
ต่อ
แล้วก็แบบว่าดำถูกต้องถูกต้อง
ดำดำเงินดำเงิน
เอ
ใช่
อ
อ่ะฝากงานวันนี้หน่อยค่ะว่าเราจะได้เห็นอะไรจากน้องบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนรอลุ้นแล้วก็รอเชียร์นะคะที่ CentralBeautyAwards นะคะ พวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนที่พูดไปเลยว่ามีโชว์พิเศษพิเศษด้วยยังไงก็อยากฝากพวกเราทั้ง 4 คนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามโชว์ของวันนี้ด้วยค่ะ
อ่ะอัปเดตกันหน่อยค่ะผลงานตอนนี้ มีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
ค่ะก็ล่าสุดของ PiXXiE เพิ่งปล่อย ไม่เพิ่งหรอกจริงๆก็นานอยู่แล้ว <laughs> ประมาณหลายเดือนแล้วเพลง
ใช่
Toxic นะคะ ก็ฝากทุกคนไปฟังกันได้แล้วก็สามารถเต้นกันได้ค่ะแล้วก็
ใช่แต่ว่าล่าสุดมีกับพี่นนท์ด้วย
ใช่ใช่ชื่อ
อ๋อแบลลี่ แบลลี่ไป feat กับพี่นนท์ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ใช่
feedback
โอ้เห็น
ยอดวิวเยอะมากเลยค่ะ
ไวมากขึ้น่ไวมากค่ะพวกเราก็คุยกันว่าแบบอุ้ย5
ใช
วันแล้วแบบไปเป็นหลักล้านเกือบเกือบ2 ล้านแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้น่าจะทะลุไป2 ล้านกว่า แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่ให้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยสำหรับเพลง Badly นะคะ
เพลงนี้มี challenge
มีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง challenge
พี่นนท์เต้นค่ะ แฟนคลับพี่นนท์น่าจะแบบดีใจ เพราะว่า PiXXiE เห็นตอนแรกที่พี่นนท์เต้นก็เฮ้ยพี่นนท์เต้นได้
ว้าว
ใช่เขาเต้นเก่งด้วยค่ะ
ใช่
โดนแซวไหมโดนแซวไหมว่าแบบ
เขาโดนพวกหนูแซวไปในกองเรียบร้อยค่ะ ใช่แต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะ ก็อยากฝากผลงานของทั้งพี่นนท์แล้วก็ของทาง PiXXiE ด้วยค่ะ แล้วก็ของวง BAMM เป็นไงบ้างคะ
วงแบม
วง BAMM นะคะตอนนี้ก็ ซิงเกิลล่าสุดค่ะชื่อเพลงว่าไม่อ่อมนะคะก็ยังเข้าไปฟังนะคะเข้าไปเต้นกันได้นะคะที่ YouTube Lit Entertainment นะคะฝากด้วย
อ่า
ก็ challenge ของเพลงของก็
ทุกคนก็ยังไม่อ่อมนะคะห้ามอ่อมค่ะห้ามอ่อม
เป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้างเพลง
ก็จริงๆเพื่อนๆหลายคนนะคะแล้วทั้งในวงการ T-Pop แล้วก็ทุกๆคนก็ให้การตอบรับอย่างดีมากๆบอกว่าชอบมากสนุกม กค่ะ ก็ดีใจมากๆที่แบบว่าทุกคนชอบกัน แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเต้นได้เต้นมาให้หนูดูด้วยนะคะ ได้ค่ะ
จะสอนหน่อยไหมจะสอนหน่อยไหม
นี่เอา PiXXiE ด้วย
อ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะอะอายะอ่อมแล้วก็เด้งอกตึ๊กตึ๊กตึ๊กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึ๊กตึ๊ก
ไอ้ยะ
อ่อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้
เราจะสอนพี่มางกลับไหม
อะไรนะคะ
Toxic เหรอคะหรือว่า Badly
ก็ได้
Badly ว่ะ Badly
ใหม่ล่าสุดมา
อย่างนี้
อะไรใหม่ๆมาสอนท่าเต้นกัน
อะไรใหม่ๆ
สัมภาษณ์
I want your love your touch I want it way too much to tease me to please me I want you badly กะกะ
อาจจะยังอาจจะยัง
เดี๋ยวให้ไปซ้อมก่อน
โอเค
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ